ParrotThai สวัสดีครับ วันนี้พบกับอัปเดตราคานกแก้วฟอพัสที่ไว้ฟาร์มนครราชสีมานะครับผม ใครอยู่โคราชก็มาดู นกแก้วที่ฟาร์มเราได้เลย ถูกๆครับผม นกแก้วฟอพัสนะครับ เป็นนกแก้วจิ๋วนะครับ ที่แสนฉลาดฝึกง่าย สามารถบินอิสระได้ด้วย ตอนนี้ParrotThai ก็พานกไปบินอิสระเยอะแยะเลยครับผม นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับ เริ่มเลี้ยงเลยก็สี blue สี green ตัวละ 400 500 นะครับ สี albino นะครับ เป็นสีขาวตาแดงก็ตัวละ 1,000 บาทนะครับ แล้วยังมีสีอื่นๆอีก fallow dark green cobalt fallow หรือ blue fallow อะไรเงี้ยเราก็มีนะครับที่ฟาร์มเรามีพวก turquoise ก็มีนะครับ สามารถมาเลือกชมได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีสีนกให้เลือก มากมายเลยนะครับ ถ้าชอบสายพาสเทลสาย dilute สาย dark ที่นี่เรามีหมดนะครับผม มาดู 3 ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น dilute mauve turquoise นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท แล้วก็ blue pastel นะครับ อยู่ที่ 600 บาท cobalt pastel อยู่ที่ 700 บาทครับผมนะ ทั้ง 3 ตัวน่ารักมาก ๆ เชื่องติดมือเลยนะครับ เด็กๆ น่ารักมากเลยนะครับผมนะ ใครอยากเลี้ยงก็ต้องมาเลี้ยงแล้วล่ะครับผม ต่อไปดูฝั่งซีรีส์ green บ้างเรามีพาสเทลนะครับ pastel olive นะครับ นี่สวยๆเลยสี double dark นะครับ สี double dark นะ ใครชอบก็มาเลี้ยงได้นะครับ ตัวละ1,500 บาทเท่านั้น นะครับ นะ ราคานี้อยู่ที่หน้าฟาร์มเท่านั้นนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่น อยากได้อยากโดนเจอกันที่ParrotThai by ไว้ฟาร์ม สวัสดีครับ